เอาละครับอยู่กับผมนะครับ Manesto Gamer วันนี้ผมก็จะมาทดสอบเกม Headshot ครับเกมใหม่จาก Garena เพิ่งผ่านมาได้ 2-3 เดือนนี่เลยครับผมจะมาทดสอบครับผมเพิ่งโหลดมาได้ 5-6 วันเอง ก็ติดงอมแงมมากเลยเราจะไปเล่นโหมด PK กัน มีรางวัลเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอ๋อนึกว่าให้รางวัลเราซะอีก ไม่มี นักสืบไฮเทคเป็นไงวะ งั้นจะ PK 4 คนเลยผมรอ FPS มากอยากให้เขาอัปเดตเร็วๆอยากจะบู๊ร่างกายมันอยากปะทะ โอ้โห บลอซัมบลอซัม ชื่ออะไรว่าบลอซัม บลอนซัม บลอนซัมซัม แผนป้องกันที่หนึ่งอุ้ยไม่มีระเบิดตายโหงแล้วตรงนี้คนก็เยอะจริง มันต้องมีการวิ่งเดอะโฮมาแน่แถวนี้ ทำลายกล่องก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วคนหนึ่ง ลบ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 วิ่งวิ่งกลับวิ่งกลับ ไปไหนโอ้ยตายตายลบลบได้มาแล้วครับได้มาแล้วอาวุธ เฮ้ยยิง อัดไปตรงนี้เลย อัดมันอัดมันอัดแม่สาวบลอซัมอัดบลอซัมอัดบลอซัมเฮ้ยบลอซัมลบบลอซัมลบบลอซัมลบ อัดแต่บลอซัมไม่มีอะไรทำนะ บลอซัมบลอซัมมานี่เลย เฮ้ยไปไหนโอ้แม่สาวน้อยไปไหนโอ้ยตายตายแน่คราวนี้ ต้องรีบซูบเลือด เฮ้ยบลอซัมเดี๋ยวบลอซัมเก็บไปหนึ่งศพนี่เรียบร้อยบลอซัมเป้าหมายของเราเรียบร้อยแล้วโอ้ยแหมหลบ เฮ้ยทำไรเพื่อนเราทำไรเพื่อนเราบลอซัมอีกแล้วอ๋อบลอซัมตายเพราะคนอื่น อย่าเสียงมันดังบ่เนี่ย เฮ้ยเอ้ยประตูปิดทำไม เดี๋ยวตายตายตายแก้แค้นเรียบร้อย ทำการรีเวนแล้ว โอ้ยทำไมเรามีแค่น้อยจังเลย4 คนเองเหรอ เออตายไป5เฮ้ยไม่ใช่ระเบิดตรงนี้ ใช่ใช่ครับโอ้ย reload เลยตอนนี้ เฮ้ยตายตายซะRPG บ้าบออะไร มานี่เลยอ๋อ ตาย เฮ้ยไม่ไหวแล้วต้องจริงจังแล้ว โหมดจริงจัง เออ ยิงไปเรียบร้อย โหมดจริงจังครับ ตายไปหนึ่งอ้อ ห่างกันเยอะมากเลยครับตอนนี้ โอ้ยทำไงดีวะ ต้องลุกให้ได้ เพราะบอซัมคนเดียวบอซัมฉันอุตส่าห์จะฆ่าแกไม่รู้กี่ทีแล้ว โอ้ยบอซัม วันนี้อะไรเอ้ยเดี๋ยวเรานั่นเรายิงใครวะ ไม่ได้ต้องยิงบอสสั้นเนี่ยเฮ้ยมันไปหลบตรงนั้นแล้ว วิ่งเร็วกันจริง เฮ้ยผมว่าผมต้องทำลายกรอบตรงนั้นแล้วนะ เฮ้ยตายก่อนเลยตายก่อนบ้ามันชุบเลือด เฮ้ยเจออาวุธแล้วครับเจออาวุธ อัดตรงนี้ตายเรียบร้อยเรียบร้อย ยิงเกาะกำบังให้แตกยิงเกาะกำบังให้แตกยิงเกาะกำบังให้แตกยิงไม่แตกสักทีวะ อ๋อแตกแล้วขอบคุณเด้อ มานี่ยิงเพื่อนนะยิงเพื่อนเหรอ ไปไหนน้องแก้แค้นเรียบร้อยเฮ้ยจะ25แล้วเนาะ กูจะตายโอ้โหพ่ายแพ้ครับ มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหได้ที่หนึ่งครับนี่ครับคนอย่างผม ไม่ยอม กูยังไงกูก็ไม่ยอมเลย part นี้กูต้องชนะเพื่อท่านผู้ชม กูจะเล่นซ้ำ กูจะไม่ยอม กูอัดไปทีนึงนะจำได้นะผมอัดไปทีนึง แต่ว่ามันเป็นไรไม่รู้ผมอัดแล้วชนะด้วยนะแล้วตกลงมันแพ้เฉยมาแข่ง ช่างมันเถอะมา อยู่แควนแล้วแต่เธอ แล้วผมกำลังจะออก โอ้มาเราจะวางแผนแบบเนียนๆกัน อุ้ยเจอนั่นไป sniper ปืนเดือดนี่แหละ นี่ sniper ปืนเดือดนะโอ้ยตายก่อนดิโอ้คนโม้หน้าระเบิดอันต้า คิดถึงระเบิดที่วะ เฮ้ยหลบหลบหลบไปนี่โอ้โหว้าโอ้โห เฮ้ยมันเรียบร้อยแล้วโดนอัดแล้วโดนอัดแล้ว นี่ แค้นไม่พอครับ คืนยื่นมาดิ ยื่นมาดิมานี่มานี่มากูยิงให้ตายไปดิ ตายไป3โน่ เฮ้ยมาแล้วคืนชีพมันมาคืนชีพแล้ว หลบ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 โอ้โหมันหลบไม่ได้แล้วตอนนี้ ปังเรียบร้อยตายไปหนึ่ง หลบหลบก่อนฆ่าหลบก่อนฆ่าโอ้โหได้อาวุธมาแล้วค่ะ ปังเรียบร้อยปา โอ้ยเก็บไปหนึ่งด้วยครับนี่ครับ ตารีเวนของผมจะไม่จบนะเว้ย ที่ไปไหนวะ แหลกไหนนะครับจากเกมนี้ไปหนึ่งศพครับกูกำจัดไม่รู้กี่ศพแล้วนะครับ ดีดีปาระเบิดช่วยกันอัดช่วยกันอัดโอ้ยแต่กูจะใช้สไนทำไม ทีมเวิร์กหน่อยทีมเวิร์ก ลดเลือดเพื่อนลดเลือดให้หมด วันระเบิดตรงนี้โอ้ยอะไรวะเนี่ย ตายหมดครับนี่ double kill ก็ตายโอ้ย17ครับนำแล้วครับนำแล้วครับนำ มันนำแล้ว Fire in the hole ไปกิน มือ นี่สุดยอดครับ อย่าเพิ่งยิงก่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อ๋อตายเพราะปืน มีคนช่วยกำจัดให้ดีแล้วที่เรามาช่วยกัน ปังแล้วครับตาย ไม่ได้ตายเพราะฝีมือเราด้วยครับ นะครับเจอแล้วครับ RPG มันยิง RPG ไม่โดนหรือว่าโดนวะ อัดกลับนี่เรียบร้อย น่ะ แพ้ชนะแพ้ชนะ เย่ โอ้ยนี่ครับที่หนึ่งครับยังไงก็ผมอยู่แล้ว Manesto gamer ผมปลดล็อกด้วย Garena ไป ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกติดงอมแงม ผมแนะนำครับ Headshot เล่นได้ทุกคน ดูโฆษณามา ดูทีมครับผมว่า ปืนก็เวลเท่านี้อยู่ก็พลังยิงก็ 17,000 อยู่ก็จะถือว่ากะอยู่นะครับ ส่วนในพันธมิตรนี่ ปืนนี้ครับผมทำ quest มาแล้วได้ มีการปรับเลยด้วย คลังปืนผมก็ขายปืนที่กากาไปไม่รู้กี่ปืน พันธมิตรก็มีแค่คนเดียวชิ้นส่วนไม่มีสักอัน อ๋อมีชิ้นส่วนอยู่ปืน นี่ไง นั้นนายเปลี่ยนเป็นไงวะ ไม่รู้ไม่กล้าเสี่ยง โอ้ งั้นไปบายเจ้านายเข้าไปเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวน้องหยิบโทรคุยโทรศัพท์ตอนนี้อย่าเห็นอย่าเห็น เออนี่ <laughs> คุยไม่มีโทรศัพท์ <laughs> มันคุยอะไรของมัน <laughs> กูท่านกัปตันเลิศครับคุยกับใครครับทำไมไม่ถือโทรศัพท์ด้วยครับโอ้นี่คือโทรศัพท์ล่องหนครับก็ผมซื้อจากในห้างเดี๋ยว ผมสังเกตอย่างหนึ่งครับ ไอ้รูปภาพนี้ครับ ไอ้รูปภาพกัปตันเลสที่มันใส่แว่นตาสีดำ แล้วทำไมคุณใส่แว่นตาเหมือนฮิปฮอปแบบนี้ครับโอ้คนออกแบบเกมครับโอ้ทุยอีกแล้วเหรอครับโอ้โหไม่มีโทรศัพท์ครับนี่ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล